สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ฟังธรรมยามเช้าคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยนะครับเรื่องของทุคติของผู้ทุศีล ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสเอาไว้อย่างนี้นะครับ ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงธรรมปริยาย อันเป็นเหตุแห่งความกระเสือกกระสนไปตามกรรมของหมู่สัตว์แก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงฟังจงตั้งใจให้ดีเราจะกล่าว ธรรมปริยายอันแสดงความกระเสือกกระสนไปตามกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตาม จะเป็นผู้รับผลกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลาย คนบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติทำปาณาติบาต หยาบช้ามีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิตมีแต่การฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เขากระเสือกกระสนด้วยกรรมทางกาย กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางวาจา กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคดอุปบัติการเข้าถึงภพของเขาคด ภิกษุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคด มีอุปบัติคดนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบ พังพอน แมว หนู นกเค้า หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่น ที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกษุทั้งหลาย ผู้สัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุปบัติย่อมมีแก่ผู้สัตว์ เขาทำกรรมใดไว้ เขาย่อมอุปบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องผู้สัตว์นั้น ผู้อุปบัติแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ซึ่งในกรณีแห่งบุคคล ผู้กระทำอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร ท่านก็ได้ตรัสไว้ด้วยข้อความอย่างเดียวกัน กับในกรณีของผู้กระทำปาณาติบาต ดังกล่าวมาแล้วข้างต้นทุกประการครับ และยังได้ตรัสเลยไปถึงวจีทุจริตสี่ มโนทุจริตสาม ด้วยข้อความอย่างเดียวกันอีกด้วยครับ